สวัสดีสาวกเกรียนเนอร์ทั้งหลายพบกับผม KimmY มาเลเซีย ขอแสดงความยินดีกับช่อง KimmY อีกครั้งเพราะว่าเราได้สปอนเซอร์ จากเกมที่มีชื่อว่า Tokyo Seven Sisters ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ให้เราเนี่ยเป็นเหมือนผู้จัดการที่จะมาตามล่าหาไอดอลนะครับซึ่งพอพูดถึงคำว่าไอดอล
กูไม่ถ่ายแม่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราก็นึกถึงเน็ตไอดอลที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะเวลาเราพูดถึงคำว่าไอดอลทำไมกลายเป็นคำลบที่มันฟังแล้วมันดู โอ๊ย
ไอดอลมันแย่ลบขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคำว่าไอดอลกลายเป็นแบบว่าคนจะต้องออกมาเต้นออกมายั่วยวนโชว์ความเซ็กซี่โชว์วับวับแวมแวมมันกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกเรียกว่าไอดอลไง
อ๋อ
ทั้งนั้นที่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะใช้คำนี้ด้วยซ้ำทำไมต้องใช้คำว่าเน็ตไอดอลเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าเน็ตไอดอลที่แท้จริงมันหมายถึงบุคคลแบบอย่างเว้ยไม่ว่าจะเป็น Baby Strawberry Cheesecake คนจาก Dek-D .com Kamikaze อะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นไอดอลที่แค่สวยน่ารักหรือหล่อหรือหุ่นดีหรืออะไรเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นแบบอย่างด้วยเช่นไอดอล Dek-D อย่างเงี้ยก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของการเรียนให้ความรู้คนหรือว่าพวกแบบ Strawberry Cheesecake เงี้ยมีความสามารถพิเศษในการแสดงหรือโชว์ต่างๆหรืออย่างเบเบ้อย่างเงี้ยทุกวันนี้เป็นอาจารย์เป็นครูสอนอย่างเงี้ยแล้วมีความสามารถในการทำคลิปวิดีโอ beauty blogger คือพูดง่ายๆมีสาระเข้าใจเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
เขาเรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ทำให้น้องๆหนูๆที่ติดตามเนี่ยอยากจะเป็นไปกับเขาไม่ใช่ทุกวันนี้อยากจะไปเต้นตามเขาเพราะได้ตังค์ได้ยอดวิวขายครีมและทำจมูกผมลองคิดดูแล้วพอพูดถึงคำว่าอาจารย์ผมไม่อยากให้มันกลายเป็นคำลบไม่อยากให้เกียรติยศแห่ง Dek-D เกียรติยศแห่งเบเบ้หรือสตรอเบอรี่ชีสเค้กกามิกาเซ่ทั้งหลายจะต้องแปดเปื้อนแปดเปื้อนแปดเปื้อนไม่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาฝึกตัวเองให้กลายเป็นไอดอลที่ดีให้ได้เลยเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นไอดอลกันยังไงไป ไปเลยไป ขออ้วกไหมมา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 เยมามาเย
สวดมนต์อยู่ปะเนี่ย
หลายคนการเต้นจะต้องเต้นแบบเซ็กซี่แบบไอดอลเท่านั้นผมจะลบความเชื่อนั้นซะไป เธอมากระชากหัวใจตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน แล้วเขามีคนส่งมาช่วยหน่อย
กูไม่ถ่ายละ
หมีจำได้ไหมครั้งแรกที่เราพบกันน่ะเราเห็นหมีน่ารักมาก ขนหมีนี่ช่างนุ่มฟูโอ้อยากกอดหมีไปทั้งวัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนค้นไข่กับผม KimmY เดอะเกรียนเนอร์เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษถึงผู้หญิงคนหนึ่ง แม้ใบหน้าของเธอจะผิดแปลกจากมนุษย์มนาทั่วไป เธอก็ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเราครับ คุณเต่าประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับคุณเต่าครับ
สวัสดี
ไม่ทราบว่ากว่าที่คุณจะมีวันนี้ได้เนี่ยผ่านมาอะไรมาบ้างครับ
ผ่านทั้งหน้าร้อนหนาวและหน้าฝน
อยากจะให้คุณเต่าให้กำลังใจกับคนที่ติดตามคุณเต่าเป็นไอดอลครับ
ให้กำลังใจเหรอเลิกดูช่องนี้ไปเลย
หมายถึงช่องคุณเต่าเหรอครับ
ใช่
ครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเป็นไอดอลมันยากเหมือนกันนะ จะไปเป็นแบบอย่างใครอะเหนื่อยมั้ย
เอานี่ไปเลยพี่
ให้ลองดู โอ้ เมื่อยุคของไอดอลได้หมดไป คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาร่วมกันสร้างไอดอล sister ในฝันกันเถอะ Tokyo Seven Sister สำหรับใครนะครับที่อยากจะฝึกความเป็นไอดอลให้กับตัวเองแล้วก็มาลองเล่นเกมนี้เลยครับ Tokyo Seven Sister สามารถ Download ได้แล้วทั้งผ่าน iOS และ Android อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการเป็นไอดอลที่ดีก็คือการเป็นแบบอย่างให้กับคนที่คุณรักและคนที่รักคุณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจงเป็นไอดอลที่ดี และสักวันหนึ่งผมก็จะเป็นไอดอลที่ดีได้อย่างแน่นอน และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสาวกกันทั้งหลายบาย
อ้าว